สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะจ้ะเนาะ เอฟ ซี น้องอุ๋มอิ๋ม เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ เอฟ ซี สาวทิลีเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋าอันแบ้น้อยที่เฮาเห็นอยู่ตอนนี้เนาะจ้ะเนาะ แบ้น้อยอีหล่าบ่สบายจ้ะเพื่อนๆบ่สบาย นั่งนั่งนั่งป่วยแบบ อันถ่ายบ่ออกเนาะจ้ะเนาะเหี่ยวบ่ออก นางบ่สบายมากก็สิเป็นอาทิตย์แล้วจ้ะ ผู้ดูแลก็พยายามที่สิซอยเนาะจ้ะเนาะพยายามที่สิซอย หายา อันไปหาหมอแล้วก็ให้หมอมาเบิ่งแล้วก็ให้ฉีดยา ช่วงที่ ฉีดยาเนาะจ้ะเนาะ น้องแบ้น้อยเพิ่นก็ต่อต้านบ่ไหวเนาะจ้ะเนาะต่อต้านยาที่ มันฉีดลงไปบ่ไหว พี่น้องจ๋าช่วงตอนนี้คือน้องเสียแล้วจ้ะ น้องจากเฮาไปแล้วจ้ะจากอีหล่าน้อยไปแล้ว เพื่อนๆ เศร้าเนาะจ้ะเนาะสงสารอีหล่าน้อย ยามอีหล่าน้อยไปเฮ็ดงาน ยามอีหล่าน้อยกลับมา อีหล่าน้อยก็สิมาเล่นกับน้องแบ้เนาะจ้ะเนาะ ต่อไปนี้อีหล่าก็สิบ่ได้เล่นกับแบ้น้อยแล้วจ้ะ แบ้น้อยก็จากอีหล่าไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ สงสารอีหล่าน้อยมานั่งส่องเบิ่งอยู่จ้ะ ส่องเบิ่งแบ้น้อย สงสารจ้ะสงสาร ขอบคุณหลายๆเด้อเพื่อนๆที่รักและเอ็นดูอีหล่าน้อยเนาะจ้ะเนาะ สงสารอีหล่าน้อย นั่งเบิ่งนั่งแยงอยู่จ้ะเพื่อนๆ เห็นแล้วก็สงสาร <laughs> บ่มีคำบรรยายพี่น้องจ้าสงสารอีหล่าน้อยสงสารแบ้น้อยนำ เพิ่นก็ เป็นมาหลายมื้อแล้วเนาะจ้ะเนาะเพิ่นมันก็สู้สู้จนเนาะจ้ะทั้งให้ยาทั้งฉีดยาก็ยังบ่บ่ไหวเนาะจ้ะเนาะ น้องก็จากไปอย่างสงบเพื่อนๆ เพิ่นก็ฝัง อัน แบ้น้อยอยู่แถวนี้แหละจ้ะอยู่ใต้ต้นบักม่วงก็ใกล้ๆคอก คอกที่น้องอยู่เนาะจ้ะเนาะ บ่ว่าแต่ไผเนาะจ้ะเนาะเลี้ยงเลี้ยงอิหยังก็รักอันนั้นเนาะจ้ะเนาะ สงสาร ขอบคุณเด้อจ้าเพื่อนๆจ้าที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้อีหล่าน้อย แม่น้อยก็มาอั่นฝังอั่นน้องนำ ตอนนี้ก็ฝังน้องเรียบร้อยแล้วจ้ะอยู่ใต้ต้นม่วงเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวทิลีนำแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง รักอีหล่าน้อยๆแต่ขอให้นานๆเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ